ปลูกมะเขือยังไงให้ง่าย มีได้เก็บกิน เก็บขาย เป็นรายได้รายวัน ต้นแข็งแรงและลูกดกนะคะ สวัสดีค่ะ บุ๋มมยุรีปลูกผักนะคะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักวิธีการปลูกมะเขือของที่สวนของบุ๋มนะคะ สวนของบุ๋มปลูกผักแบบผสมผสาน แล้วก็เก็บไปขายเองในหมู่บ้านนะคะ ก็เลยจะมีผักที่หลากหลาย หนึ่งในผักที่พวกบุ๋มปลูกไว้ตลอด แล้วก็เก็บขายเป็นรายได้รายวันนั่นก็คือมะเขือค่ะทุกคน มะเขือที่พวกบุ๋มปลูกนะคะ ใช้เมล็ดซองนะคะ อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์ก็คือใช้เมล็ดซองของศรแดง จะปลูกทั้งลูกขาวและลูกเขียว ลูกเขียวลายขาวอะค่ะทุกคน ลูกขาวนะคะ จะเป็นมะเขือเจ้าพระยาหยาดทิพย์ส่วนลูกเขียวนะคะ จะเป็นมะเขือคางกบ จะเป็นมะเขือเปราะลูกผสม เคอร์มิดขั้วยาว ทั้งสองตัวพวกบุ๋มใช้ของศรแดงนะคะ และมะเขือของพวกบุ๋มนะคะ ขายดีมากๆค่ะ ไม่ว่าฤดูกาลอะไร พวกบุ๋มก็ขายที่โลละ 20 บาท นั่นก็คือทำเป็นถุงนะคะ ถุงละ 5 ขีด 1 ถุงขายที่ราคา 10 บาท เพื่อให้ขายง่ายขายคล่อง แม่แม่ป้าป้าในหมู่บ้านก็ได้ซื้อของที่ราคาถูกด้วยค่ะ มาเริ่มกันตั้งแต่อันแรกเลยนะคะ นั่นก็คือการเพาะต้นกล้า ของพวกบุ๋มจะไม่เอาเมล็ดไปหยอดลงหลุมเลยนะคะ จะเริ่มตั้งแต่การเพาะต้นกล้าใส่ถาดเพาะ พวกบุ๋มจะใช้ขนาดที่ 1 ถาดประมาณ 104 หลุมนะคะ 1 ซองของเมล็ดพันธุ์จะได้ที่ 150 เมล็ด ซองละประมาณ 25 บาทอะค่ะ ก็เพาะได้ที่ประมาณ 1 ถาดครึ่งนะคะทุกคน การเพาะเมล็ดใส่ถาดดีอย่างหนึ่งคือ ไม่ว่าจะเป็นฝน จะเป็นแดด จะเป็นร้อน ถาดอะเราเพาะในที่ลำไรใต้สแลน พื้นที่เล็กๆรดน้ำเช้าเย็นได้ง่าย ๆ แล้วก็ใช้ดินปลูกดินเพาะธรรมดานี่แหละค่ะ ใส่หลุมละเมล็ดเลย รอจนเขาโตแล้วก็ดูแลในที่แดดลำไร อย่างนั้นเรื่อยๆนะคะ ให้อายุได้ประมาณ 2-3 สัปดาห์คือ 14-21 วัน ช่วงระหว่างที่ต้นกล้ากำลังเติบโตนะคะ เราก็ไปเตรียมแปลงปลูก การเตรียมแปลงปลูกของพวกบุ๋มนะคะ จะใช้วิธีการไถปั่นดินเลยค่ะ ก็คือหมดฤดูกาลของรุ่นที่ผ่านมาเราก็จะไถปั่นดินไว้เลย แล้วก็ขุดหลุมนะคะ หลุมละประมาณ 1 จอบอะค่ะ จึ๊กขึ้นมา ก็จะมีความกว้างไม่กว้างมากค่ะ ปลูกมะเขือก็ไม่ได้ใช้กว้างมากเท่าไหร่ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก พวกบุ๋มใช้ปุ๋ยขี้วัวแห้งนะคะ เพราะว่าเลี้ยงวัวเอง ใส่ปุ๋ยขี้วัวแห้งประมาณ 1 ถ้วย แล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ อีก 1 ช้อนแกงค่ะ แล้วก็คลุกผสมรวมกับดินที่อยู่ในหลุมนะคะ ให้ได้ประมาณครึ่งหลุม แล้วก็เอาดินธรรมดานี่แหละค่ะ กบในหลุมอีกทีหนึ่งให้เป็นดินธรรมดาอีกครึ่งหลุม แล้วก็ย้ายต้นกล้านะคะ มาลงปลูก วิธีนี้นะคะ จะทำให้ต้นกล้า เขาได้อยู่ตัว เขาได้เติบโตก่อนที่รากจะลงไปเจอปุ๋ย ปุ๋ยก็จะเกิดการหมักได้สักประมาณหนึ่ง ก่อนที่รากจะลงไปเจอค่ะ พวกบุ๋มไม่ได้มีระบบน้ำหยดนะคะ ในช่วงแรกๆของการย้ายต้นกล้าลงมาแปลงปลูกนะคะ ก็ใช้วิธีการใช้บัวนี่แหละค่ะ ตักน้ำมาลดนะคะ ในช่วงแรกๆนี้ที่สวนของพวกบุ๋มเจอปัญหาคือเป็นโรคเชื้อราค่ะ ใบด่างขาว อันนี้ถ้าใครปลูกก็คือระวังนะคะ หน้าใบเขาจะมีจุดด่างขาวเล็กๆๆๆๆเต็มเลยค่ะ แล้วก็ทำให้ต้นนะคะ ไม่เติบโต ใบไม่ใหญ่ ใบ เล็กๆ แล้วก็มีขอบหยิกๆค่ะทุกคน อันนี้เป็นโรคเชื้อรานะคะ และการรักษาโรคเชื้อราในใบมะเขือพวกบุ๋มใช้ไตโคเดอร์มานะคะ เพื่อนๆจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ บุ๋มก็ใช้ไตโคเดอร์มาแบบสูตรเข้มข้นนะคะ ผสมน้ำแล้วก็พ่นแล้วก็ลดตอนเย็นๆ หรือว่าหลังแดดอ่อนๆนะคะทุกคน อันนี้ถ้าเป็นช่วงแรกที่เป็นการรักษา บุ๋มก็จะพ่นก็จะลดประมาณ 3-5 วันต่อ 1 ครั้ง พอเขาเริ่มหายก็จะป้องกันไว้ด้วยการไปพ่นไปลดอยู่ที่ 7-14 วันต่อ 1 ครั้งค่ะ พอต้นมะเขือนะคะ สูงประมาณสัก 15 เซน ตอนนี้พวกบุ๋มก็จะทำเป็นระบบน้ำของตัวเอง นั่นก็คือการทำเป็นร่องน้ำอยู่ที่โคนต้นมะเขือแล้วก็ปล่อยน้ำค่ะ วิธีนี้เราก็จะไม่ได้ใช้บัวตักรดแล้ว แล้วก็จะไม่ได้ใช้อุปกรณ์การทำสายน้ำหยดหรืออะไรมากมายนะคะ ก็คือการวางสายยางตั้งแต่ต้นแถวไปจนถึงปลายแถวน้ำมันก็จะไหลไปเรื่อยๆได้ค่ะ แต่การจะใช้ร่องน้ำในการปลูกผักทุกชนิดนะคะ อันดับแรกเลยก็คือ การมีแถวที่ตรง ตั้งแต่การย้ายแปลงปลูกเลยนะคะ พวกปุ๋มจะขึงเชือก ต้นแถวและปลายแถว แล้วก็ปลูกตามเชือก มันก็จะได้แถวที่ตรงที่สวยค่ะทุกคน พอต้นมะเขือเริ่มออกดอกนะคะ สิ่งที่เราจะทำนั่นก็คือการตัดใบค่ะ เราจะเริ่มตัดใบแก่ใบล่างออกเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ต้นมะเขือนะคะ เอาสารอาหารไปเลี้ยงดอกเลี้ยงลูก โดยวิธีนี้นะคะ จะใช้ร่วมกับพืชผักอื่นๆ ที่กินลูกได้เหมือนกัน นั่นก็คือการตัดใบกินลูกค่ะ สิ่งที่ลืมบอกนะคะ ตั้งแต่การย้ายต้นกล้าลงมาแปลงปลูกเลย พวกบุ๋มใส่ปุ๋ยทางดินแค่ครั้งเดียวใช่ไหมคะ ก็คือการรองก้นหลุม แต่หลังจากนั้นพวกบุ๋มใช้ปุ๋ยทางใบตลอดค่ะ นั่นก็คือฮอร์โมน และก็ปุ๋ย และก็สารอาหารเสริมของพืชนะคะพ่นทุก 7 วัน อย่างที่สวนของบุ๋มก็ใช้ฮอร์โมนไข่ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำพ่นบ้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือใช้ผงดำนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะใช้ยี่ห้อไหน อย่างของบุ๋มก็คือใช้ผงดำเทพสถิต อันนี้จะผสมน้ำแล้วก็พ่นตอนเช้าทุก 7 วัน ตัวนี้จะทำให้ต้นแข็งแรงนะคะขั้วดอกก็แข็งแรง ดอกจะไม่ร่วงเวลาเขาออกดอก แล้วเขาจะติดลูกก็จะได้ลูกใหญ่ที่สมบูรณ์และก็แข็งแรงเหมือนกันค่ะ การเก็บมะเขือช่วงแรก ๆ ของพวกบุ๋มนะคะ จะเป็นการเก็บแบบวันเว้นวัน วันนี้เราเก็บลูกใหญ่ ๆ ออก เว้นวันถัดไปนะคะ ก็จะลูกใหญ่เขาก็จะโตพอให้เราเก็บ หรือไม่นะคะ พวกบุ๋มชอบมีลูกค้าเข้ามาซื้อในสวน การที่เราไม่เก็บลูกเล็กมาก ก็จะได้มีผักนะคะ ให้กับลูกค้าที่มาซื้อผักในสวนด้วยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ตลอดระยะเวลาที่เราเก็บแบบวันเว้นวัน อันแรกก็คือการพ่นอาหารเสริมหรือปุ๋ยทางใบ ฮอร์โมน ให้กับมะเขือทุก 7 วัน ตัวนี้เราจะพ่นตอนเช้าก่อนแดดจัดนะคะ นั่นก็คือช่วงประมาณ 6 โมงจนถึง 9 โมง แล้วก็จะมีการพ่นไตรโคเดอร์มานะคะ เป็นการป้องกันและรักษาโรคเชื้อราที่มักจะเจอในต้นมะเขือ เป็นประจำทุก 7-14 วัน อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะ แต่พวกบุ๋มไม่ได้ให้ปุ๋ยทางดินแล้วค่ะ เพราะว่าพวกบุ๋มนะคะ ใช้ระบบน้ำแบบปล่อยล่อง แต่การปลูกมะเขือในหน้าฝนนะคะ ปัญหาที่มักจะพบเจอ อันดับแรกนั่นก็คือหญ้าเยอะแล้วก็หญ้าสูง พวกบุ๋มก็จะใช้วิธีการ ถางหรือดายหญ้าออกไปให้ถึงรากด้วยเสียมนะคะ แล้วก็จะเอาฟางนะคะ มาคลุมต้นโคนต้น คลุมแบบหนาๆ วิธีนี้จะทำให้หญ้าเกิดได้ช้าลง แล้วก็จะทำให้โคนต้นนะคะ ชุ่มชื้น แล้วพอฟางนะคะ เขาอยู่โคนต้นเป็นเวลานาน เจอน้ำ เจอปุ๋ย เขาก็จะสลายเป็นปุ๋ยทำให้ดินดีขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ และอีกปัญหาหนึ่งที่มักจะเจอในการปลูกมะเขือหน้าฝน นั่นก็คือโรคเชื้อรานะคะ ที่บุ๋มพูดถึงในมะเขือพวกบุ๋มเคยเจอคือ มีใบด่างขาว มีราสนิม มีรากเน่าโคนเน่า ตัวนี้ก็คือใช้ไตรโคเดอร์มาพ่นในการป้องกันและรักษาทุก 7-14 วันค่ะ แล้วก็ปัญหาศัตรูพืชอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นหนอนเจาะยอด หนอนเจาะลูก แมลง เพลี้ยอ่อน แล้วก็เพลี้ยแป้ง ที่มักจะเกาะเต็มต้นนะคะ ตัวนี้อย่างที่สวนพวกบุ๋มก็ใช้หลายอย่าง ก็มีทั้งเมทาไลเซียม บิวเวเรีย ถ้าเพื่อนๆจะใช้เมทาไลเซียม บิวเวเรีย ตัวนี้จะไม่มีสารเคมีนะคะ ก็ให้พ่นทุก 7-14 วันเหมือนกัน ใช้ตั้งแต่การป้องกันเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้เจอเพลี้ย ไม่ต้องรอให้เจอแมลงเจอหนอนก่อนนะคะ ก็พ่นไปเลย หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนอาจจะใช้สารเคมีด้วยก็ได้ค่ะ และข้อดีของการปลูกมะเขืออีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาจะเก็บเกี่ยวได้ระยะเวลาที่นานหลายเดือน คือเก็บลูกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าเราดูแล บำรุงดีๆนะคะ ก็จะเก็บลูกอย่างเงี้ยไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆ ได้ระยะเวลานานหลายเดือน พอต้นเขาเริ่มโทรมต้นเริ่มแก่ ให้เราทำสาวเขานะคะ นั่นก็คือตัดต้นให้เหลือประมาณเข่าเลยค่ะ แล้วก็บำรุงใหม่อีกครั้ง การบำรุงใหม่อีกครั้ง เริ่มตั้งแต่การใส่ปุ๋ยทางดิน คือเศษฟางพวกบุ๋มคือเขาสลายไปหมดแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเริ่มต้นการพรวนดิน แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก แล้วก็คลุมฟางใหม่ แล้วก็รดน้ำพ่นปุ๋ยทางใบอีกรอบนึง เขาจะแตกกิ่งนะคะ ขึ้นมาตามโคนต้นที่เราตัดไว้ประมาณเข่าใช่ไหมคะ แตกกิ่งขึ้นมาใหม่ แล้วก็ให้ลูกให้เราได้อีกหนึ่งฤดูกาลค่ะทุกคน การปลูกมะเขือจึงเป็นข้อดีหลายอย่างนะคะ 1. น้ำหนักดี ปลูกง่ายไม่ต้องทำค้าง อย่างพวกบุ๋มปลูกอุปกรณ์ในการทำระบบน้ำก็น้อย ไม่มีพลาสติกคลุมหน้าดินอะไร คือใช้เศษฟางค่ะ ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เรามีในสวนแบบนี้ ก็จะทำให้ต้นทุนในการปลูกของเราน้อย อย่างที่เพื่อนๆชอบบอกว่าทำไมบุ๋มขายผักได้ราคาถูกจัง นั่นก็เป็นเพราะว่าเราใช้ของที่มีในสวน ต้นทุนการปลูกน้อย แล้วข้อดีที่2นะคะ ต้นมะเขือปลูกครั้งเดียวสามารถตัดทำสาว แล้วก็บำรุงให้เขาเป็นต้นใหม่ได้อีกรอบหนึ่ง และนี่ก็เป็นวิธีการปลูกมะเขือของที่สวนบุ๋มค่ะทุกคน ก็เผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบวิธีการปลูกผักของที่สวนของบุ๋มนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับบุ๋มมยุรีปลูกผัก เพื่อที่บุ๋มจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยค่ะ